มาครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับแอดมินจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ หนังสติ๊ก สอง ระบบรุ่น เอส หก นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานลูก แปด มิลต่อเนื่อง สี่สิบ นัดนะครับ แล้วก็ใช้งานลูกดอกหาปลาได้นะครับ เป็นลูกดอกสแตนเลสนะครับ สามารถใช้งานได้ สอง ระบบเลยนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คือเราแถมให้แบบครบเซตที่ท่านเห็นตามภาพนี้เลยนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีชุดยางพร้อมสลิงนะครับ ทั้งหมด สี่ ชุดแถมให้ฟรีนะครับ ลูกดอกสแตนเลส สอง ลูกแถมให้ฟรีนะครับ ลูก แปด มิล หนึ่ง ขวด หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นัดแถมให้ฟรีนะครับ สวยงามนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ ลูกค้า ตัวท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นท้ายโลหะนะครับ ท้ายโลหะยืดหดได้ พับได้ แข็งแรงทนทานนะครับ ชุดกริปมือออกแบบมาได้สวยงาม ชุดไกด้านในเป็นไกสแตนเลสไร้สนิมนะครับ ชุดรางเป็นราง ยี่สิบ มิล สิบเอ็ด มิลในตัวนะครับ แถมกล้องเล็ง Red Dot Bushnell หนึ่งคูณสี่สิบ อาร์ ดี มีจุดเส้นเล็ง สอง สีเขียวแดงปรับได้ ห้า ระดับ เส้นเล็งปรับบนล่างซ้ายขวาได้ เซตได้นะครับ มาพร้อมกับชุด roller หลัง สอง ตัว หน้า สอง ตัว พร้อมกับปีกส่งแรงนะครับ แล้วก็ตัวรางวัสดุโลหะนะครับ บรรจุ สี่สิบ นัดนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นนะครับ ปลดล็อกนะครับ แล้วก็บรรจุเข้าไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมารุ่นนี้นะครับ มีแบริ่งสไลด์นะครับ สังเกตด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวแบริ่งนะครับ ด้านในนะครับ อ่า ยาวเลยนะครับ เป็นตัวแบริ่งนะครับ การสไลด์ลื่นๆแน่นอนนะครับ เป็นท่อสแตนเลสนะครับ พร้อมกับชุดรอกหาปลา พร้อมสายด้านในพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีศูนย์นะครับ แถมให้ฟรีนะครับ สวยงามนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้งานได้สองระบบ สวยงามมาก รูปทรงสวยงาม ซื้อรุ่นนี้ไปคือจบเลยนะครับ ลูกค้าทุกท่าน เพราะว่าใช้งานได้ทนทนนานๆ แม่นๆเลยนะครับ หวังผล ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับ ราคานะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรี เก็บปลายทางนะครับ ไม่ต้องโอนนะครับ ห้ามโอนเด็ดขาดนะครับ เก็บปลายทางเท่านั้นนะครับ เพจของจริงเก็บปลายทางเท่านั้นนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ พิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวแอดมินจะตอบกลับไปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ